มีการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกระโจมอำเภอตะกั่วทุ่งที่พังงานะคะ อยากจะให้เข้าไปตรวจสอบฟาร์มหมูในพื้นที่ เนื่องจากว่าฟาร์มแห่งนี้ปล่อยมูลหมูลงคลองสาธารณะ และสวนปาล์มของชาวบ้านผ่านทางฝายน้ำค่ะ ฝายน้ำแห่งนี้เอาไว้ทำประปาหมู่บ้านนะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับคนในชุมชนมามากกว่า 2 ปีแล้วค่ะ ชาวบ้านพื้นที่หมู่ 7 ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เปิดประตูฝายน้ำซึ่งสร้างไว้ผลิตประปาหมู่บ้าน อยู่หลังฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าไปพบน้ำสีดำคล้ายกับมีมูลตกค้าง ไหลลงคลองสาธารณะจำนวนมาก ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว พอไปตรวจสอบคลองสาธารณะที่อยู่หลังฟาร์มเลี้ยงหมูก็พบว่าน้ำในคลองเต็มไปด้วยขี้หมู ส่วนในสวนปาล์มชาวบ้านที่อยู่ติดกับลำคลองเนื้อที่กว่า 2 ไร่ ก็มีน้ำที่มันปนเปื้อนขี้หมูอยู่เต็มไปหมดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าว่าปัญหาฟาร์มเลี้ยงหมูลักลอบปล่อยน้ำเสียและมูลหมูลงในคลองสาธารณะ สร้างความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่มามากกว่า 2 ปีแล้วค่ะ ก่อนที่ฟาร์มหมูจะมาเปิดกิจการในพื้นที่ ชาวบ้านเนี่ยเคยคัดค้านเคยร้องเรียนกันมาแล้ว เจ้าของฟาร์มหยุดเลี้ยงกันเป็นช่วงๆแต่ปรากฏว่าพอเรื่องเงียบฟาร์มก็กลับมาเปิดอีก ปัญหาหนักที่สุดก็คือมีการลักลอบปล่อยน้ำที่มันปนเปื้อนมูลหมูลงคลองสาธารณะ แล้วคลองนี้เป็นคลองที่นำน้ำมาผลิตประปาหมู่บ้านด้วย ดังนั้นก็ไม่สามารถเอาน้ำมาทำประปาได้ค่ะ
ที่ชาวบ้านเดือดร้อนกันใจน้ำครับเพราะว่าช่วงนี้ข้าวช่วงดูแรงเร็วชาวบ้านก็ต้องใช้น้ำนี้นะครับในการในอุปโภคนะครับแล้วก็ใช้ในทางการเกษตรเลยครับแล้วก็ทำด้วยน้ำไฟน้ำร้อนเนี้ยครับก็ไปใช้น้ำประปาในหมู่บ้านด้วยนะครับทีนี้ปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนเนี้ยหน้าแรงเนี้ยกระทบกันโดยทุกครัวเรือนครับ
2 ปีที่แล้วก็พาหน่วยงานทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบ มาดูแล้วก็มาคุยกับ ผู้รับเหมาแล้วก็เขาก็รับปากว่าจะ ขุดบ่อทำน้ำบำบัดก่อนปล่อยลงในคลอง ก็มา2 ปี มา2 ปีเขาก็ เลี้ยงอีกก็ชาวบ้านมาร้องเรียนผมก็ต้องขึ้นมาดูก็เนี่ย จริงว่า น้ำขี้หมูลงในคลอง ชาวบ้านได้ความเดือดร้อน ระยะทาง น้ำไหลประมาณ4 กิโล
นายธีรวัฒน์แก้วพิทักษ์ปลัดอำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พร้อมเจ้าพนักงานสัตวบาลชำนาญงาน รักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอตะกั่วทุ่งก็ไปตรวจสอบฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งนี้นะคะ ก็พบว่าเป็นการเช่าพื้นที่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงามาดำเนินกิจการ แต่พอไปตรวจใบอนุญาต ปรากฏว่าใบอนุญาตเนี่ยขาดการต่ออายุมาตั้งแต่ 23 กันยายนปีที่แล้วปัจจุบันฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งนี้มีหมูอยู่ประมาณ 600 ตัวค่ะ ส่วนการแก้ไขปัญหาเดี๋ยววันที่ 24 มกราคมก็จะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าของฟาร์มมาประชุมเพื่อแก้ปัญหานี้กันอีกครั้งค่ะ